สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เมย์อยู่จีนนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์ก็จะถ่าย vlog YouTube ให้ดู แล้ววันนี้ schedule ของเมย์อย่างแรกก็คือ จะไปแต่งตัวชุด traditional ของจีน อันนี้อยู่ที่เมืองซีอาน แล้วเมย์เห็นคนแต่งกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเมย์ก็จะไปแต่งแล้วเขาก็จะแต่งหน้าทำผมให้ด้วยแบบแต่งหน้าจัดๆเลย ตื่นเต้นมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปจุดท่องเที่ยวต่างๆกัน มีแบบเจดีย์อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูกัน นี่มันเป็นเครื่องสั่งอาหารนะคะ มันกดลิฟต์ขึ้นมาเอง แล้วเดี๋ยวมันก็ออกไปเอง เอามันไม่ออกอะอ๋อ ไว้ <laughs> โคตรหาเจอตัวนี้อีกแล้วอะตอนนี้ถึงเวลาออกไปนะคะ เมย์จะไปแต่งตัว วันนี้อากาศตั้งสิบองศา อันอ๋อ อันนี้จะเป็น Drum Tower มันก็จะเป็นจุดท่องเที่ยว เราเมื่อวานเมย์ก็เดินมาดูมันมีร้านให้เช่าชุดเยอะมาก อันนี้มาเลือกชุด เออ อัน อืม มาว่าไหนสวยกว่า ตัวนี้เหรอ อืม อืม โอ้ my god ทุกคน แล้วเมย์หน้าขาวมาก แต่งเสร็จแล้ว ตอนนี้กำลังจะไปหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ไปเอา ไปดื่มกาแฟรอ แต่ว่า เขาแต่งเร็วมากอะแบบแต่งเร็วมากแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เมย์ติดไอ้ตรง eyelid ให้มันเป็นแบบ double eyelid แล้วก็ติด lash extension เพราะปกติเมย์ใช้ lash อันที่เป็น magnet เดี๋ยวต้องไปถ่าย TikTok อย่างแรกหลังจากแต่งเสร็จคือมาซื้อ HeyTea กิน เวลาสั่งของส่วนมากที่นี่เขาก็จะมีแบบบาร์โค้ดให้สแกน แล้วเราก็สแกนต้องใช้ Alipay หรือ WeChat เท่านั้น แล้วก็แบบสั่งในนี้เลย นี่ก็จะได้เลขแล้วเราก็แค่รอดูจอ เฮ้ยที่ไปถ่ายรูปกันนะอืมตอนนี้เรียกรถนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไป mall ที่ชื่อทางแบบทาง mall something นั่งรถไปแค่ประมาณสิบกว่านาที การขึ้นรถเป็นอะไรที่ลำบากมาก ถึงแล้วมอลล์ใหญ่มาก เอ๊ะ ตรงนี้สวยแฮะสรุปอันนี้เราถึงแล้วนะคะ เจ ดี เพราะว่า เจ ดี อยู่ติดกับมอลล์เดี๋ยวเมย์จะหาสักเจ้าหนึ่งเขาจะชอบมีคนแบบว่ารับจ้างถ่ายรูป แถวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะถ่ายตรงนี้ไปด้วย ไว้ไปลง ไอ จี แต่เราจะเข้าไปในบริเวณเจดีย์กัน ต้องไปซื้อ ticket ก่อน ตอนนี้กำลังจ้างเอ่มตากล้องถ่ายให้นะคะ ด้านหน้า เขาคิดห้าสิบหยวนต่อห้าสิบรูป ก็คือรูปละประมาณแปดบาท อันนี้เราเตรียมจะถ่ายรูปนะคะ มี prop ให้เลือก อันนี้พัดสีเข้ากับชุดเมย์พอดีเลย ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปโหลดรูป ทางเดินไปร้านถ่ายรูปลงไกลมาก
有你们哈，要不然。
你先让他选啊，没干啥。他一一共一共是交了多少？他要了四百块钱。
เมื่อกี้ไปโหลดรูปมาค่ะ โหลดนานมากแล้วแบบสรุปสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องเลยโชคดีที่มันมีคนจีนสองคนที่เขาไปเรียนที่ไทยเขาเลยแบบช่วยแปลให้ แต่ว่าแบบคือรูปอะเขามีการ Photoshop สองแบบมันจะมีแบบธรรมดากับแบบ ทรี ดี แล้ว Photoshop แบบ ทรี ดี คือเขาให้จ่ายเพิ่มอีกเยอะมาก ถ้าจะเอารูปจ่ายเพิ่มอีกรูปละ <coughs> สามสิบหยวน คือแบบร้อยประมาณร้อยเกือบร้อยแปดสิบบาท ซึ่งมันแพงมาก ก็เลยเอารูปธรรมดามาเดี๋ยวค่อยมา Photoshop เอง ตรงนี้สวย
โอ้ข้างนู้นก็มีเต็มเลยอะ
เข้ามาอยู่ในตรงโซนเจดีย์แล้วนะคะ ที่ต้องซื้อตั๋วเข้ามา ก็แต่ว่าเขามีแบบก่อสร้างอะสวยมากอะคนใส่ชุดออกมาถ่ายรูปกันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะกลับไปตรงแถวแถวโรงแรมแล้ว แล้วก็ไปหาร้านกินข้าวเย็น เออ รถเขาเท่มากเลยแต่อัน
แบบเหมือนเหมือนล้ำไปอีกยุคอะ
นี่ จริง หลังหลังคาแบบเป็นกระจกหมดเลยอะอย่างที่ นี่ร้านอาหาร ดูดีมาก เรามาแล้วเมื่อวันก่อน แล้วมันก็อาหารอร่อยวันนี้เลยกลับมาอีกที อ๋อป้าให้เมนูกัน
มีเอออันนี้ป่ะที่ไง
เออไก่มาแล้ว อันนี้เป็นไก่ที่แบบอยากชิมมากเพราะเห็นแทบทุกร้านมี น่าจะเป็นอาหาร signature ของเขา <laughs>
好的，
นี่แล้วเขาก็น่าจะเป็นไก่ทอดแล้วเห็นด้านในแบบเนื้อมันนุ่มมาก โอเคเดี๋ยวเขาจะมาหั่นให้
ตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
ใช
ที่เม่ย์ทำอะใหญ่มาก
ใช่ แล้วเนื้อด้านในมันดูจุยซี่มากเลยอะ
โต๊ะอันเนี้ยมันเล็กกว่าโต๊ะอันนั้นอะ
อืม อืม โอ้ย เต้าหู้อันนี้แบบอร่อยมาก ทำให้เราติดใจตั้งแต่ที่มากินเมื่อวันก่อน
嗯，你你是哪里人？
ไว้ตะเกียบติดข้าว
เมียเหรอ
อืม อย่างสุดท้ายของเรามาแล้ว ซึ่งคือปลา
แกะก้างเองนะ
อืม
ก้าง
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกไหม
พอก่อน หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปตรงใจกลางอีกแล้วที่เป็นเอ่อ อะไรอะ Drum Tower อ๋ออันนี้คือ Bell Tower Bell Tower แล้วก็จะมีแบบห้างใหญ่ ๆ ของเขา แล้วตรงนั้นก็จะเป็นแบบจุดที่คนถ่ายรูปเยอะมาก ที่นี่เขาชอบขายตุ๊กตา แซนด์วิชเนื้อเพราะว่ามันเป็นอาหาร signature ของเมืองเขา เดี๋ยวเราจะเดินไปเอ่อเรียกว่าอะไร Muslim Quarter Muslim Quarter ซึ่งก็เป็นถนนที่ขาย street food เยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกัน เพราะเมื่อวานเมย์ไปก็คือแบบถนนน่าเดินมากมันคนเยอะ นี่ตรงนี้ก็คือทางเดินไป Muslim Quarter นะคะ เขาก็จะขายของกันเต็มเลย ไฟอะนะ
精心制作而成。其中油泼辣子是陕西省独有的一道风味。
เออโคมไฟเจ๋งกันมากเลยอ่ะ นั่นดิ
ตื่นใจมากเลยอ่ะ
นั่นดิตอนกลางคืนสวยกว่าเมื่อวานที่เรามา สวยเนาะเออ แตงโมที่นี่ลูกใหญ่มาก มามามาซื้อร้านนี้นะคะ มันไม่ไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ แต่มันคล้ายๆ ขนมเปี๊ยะอะไรประมาณนี้ อันนี้มามาชอบกินไส้แอปเปิลจิ๋ว แล้วก็มันเป็นร้าน เออหนูเอาไส้ถั่วแดงแล้วกัน มันเป็นร้านที่มีสาขาเยอะมากในเมืองนี้ที่เห็น อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เมย์ชิม
อันไหนเป็นอันไหน
เออ ของมามาสั่งไส้
ห้า
เออปกติมันต้อง
ใช่แอปเปิลจิ๋วงั้นของหนูก็ฝั่งนี้ อันนี้คือลูกพลับเหรอ อันนี้ อ๋อ อันนี้ป้าป๊าอยากกินลูกพลับตักให้ ทุกอย่างคือแบบต้องเปิด Google Translate พูดกัน อืมอร่อยอืมว่าเขามีการให้เลือกเองด้วย ทับทิมที่นี่ก็เยอะมาก ได้ชิมน้ำทับทิมแล้ว เขาขายหลายเจ้ามากน้ำทับทิม เย็นนิดนึง อืมอร่อยดีนะ หวานดี
ขอลองชิมดูสิจะแต่ขาย
ถึงเวลาถอดผม ตอนนี้เดินมาอยู่ร้านข้างๆของที่เช่าชุดนะคะ มาดูกิฟต์เศร้าถอดชุดแล้วกลายเป็นผมเละด้วย
กินได้แค่ไอ้เนี่ยค่ะ
ป๊าป๊าไม่เอาวิปครีมเหรอ
วิปครีมคงไม่ไหวแล้วแหละเออ
ได้แล้วชาเขียววิปครีม วิปครีมอร่อยมาก อร่อยป้าชิมวิปครีมปะ จบ vlog.